สิบสอง เคล็ดลับทำเงินล้านจากการเป็น Youtuber ด้วยการใช้มือถือเพียงเครื่องเดียวเนี่ยทำยังไงนะ เดี๋ยวคลิปนี้ครับทางผมเนี่ยนะอาจารย์เกียรตินะครับนำหนังสือดีๆนะฮะมาแชร์แบ่งปันให้กับทุกท่านนะครับ เป็นหนังสือที่มีชื่อว่าเป็น Youtuber เงินล้านด้วยมือถือเครื่องเดียวนะครับ ผมก็รีวิวเนาะแล้วก็ไปถอดแนวคิดจาก ในหนังสือเล่มนี้มานะครับได้ทั้งหมดเนี่ยสิบสอง เคล็ดลับที่น่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านในการที่เริ่มต้นนะการเป็น Youtuber ในยุคปัจจุบันนะครับถามว่า การเป็น Youtuber ในยุคปัจจุบันยังทันไหมนะครับ ก็ยังทันเนาะนะครับมันก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการสร้าง personal branding ในเรื่องของการขายสินค้ารวมถึงการสร้างรายได้อื่นๆนะผ่านช่องทางการเป็น Youtuber นะครับ และต่อไปนี้ครับ คือ สิบสอง เคล็ดลับที่ท่านลองนำไปประยุกต์ใช้ดูนะครับในการที่เริ่มต้นนะเป็น Youtuber เงินล้านนะครับทำเงินล้านจากมือถือเครื่องเดียวนะครับอย่างแรกนะครับถ้าท่านอยากจะเป็น Youtuber เงินล้านครับท่านต้องมีการกำหนด branding ของช่องก่อนนะครับท่านต้องมีการกำหนดนะครับภาพลักษณ์ของตัวท่านเองบุคลิกของช่องที่สอดคล้องกับการเป็นตัวตนของเราเนาะนะครับแล้วก็พร้อมกับเนื้อหาที่เราอยากจะนำเสนอด้วยนะครับเช่นนะครับเช่นถ้าวันนี้เราอยากจะทำช่องเกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะครับเราก็ต้องสามารถนะในการที่กำหนดนะครับตัวแม้กระทั่งตัวโลโก้ตัวสีนะครับรูปแบบนะครับการเที่ยวเป็นแบบไหนเที่ยวแบบสนุกสนานนะครับชื่อช่องนะครับที่สอดคล้องกับในส่วนของตัวตนของเราแล้วก็กลุ่มเป้าหมายนะครับนอกจากนี้ครับการที่เราทำตัว intro outro สำหรับวิดีโอเนี่ยก็จะเป็นการเสริมสร้าง branding ให้กับช่องให้มีความชัดเจนด้วยนะครับมาถามตัวเองก่อนครับว่าอยากได้ช่องแบบไหนอยากจะนำเสนอแบบไหนนะครับอย่างที่สองครับเมื่อเรารู้ตัวเราแล้วนะครับก็คือเราต้องรู้เขาด้วยนะครับนั่นคือกลุ่มเป้าหมายครับเราอยากจะทำคลิปให้ใครดูอยากจะให้ใครติดตามนะครับต้องมีการกำหนดกลุ่มเป้าหมายผู้ติดตามให้ชัดเจนนะฮะเช่นนะครับ หากเราเนี่ยอยากจะทำคลิปวิดีโอนะครับในการสอนการทำอาหารสำหรับเด็กนะครับเพราะฉะนั้นการสอนทำอาหารสำหรับเด็กกลุ่มเป้าหมายก็คือเป็นพ่อแม่ที่มีลูกเล็กเด็กแดงถูกไหมครับการสร้างเนื้อหาที่เหมาะสมกับพวกเขาครับเราเองก็จำเป็นต้องมีการค้นคว้าหาข้อมูลพฤติกรรมการดูของเขาครับว่าเขามีพฤติกรรมยังไงเขาชอบเนื้อหาแบบไหนชอบคอนเทนต์แบบไหนเราก็ต้องทำแบบนั้นนะครับท่านก็ต้องกลับไปดูครับว่าท่านจะทำช่องนะครับให้ใครดูนะครับ แล้วศึกษารายละเอียดจากตรงนี้นะครับไปทำช่องเพื่อให้มีความน่าสนใจทำคลิปเพื่อมีความน่าสนใจนะครับเมื่อเรากำหนดตัวตนและของเราและกำหนดกลุ่มเป้าหมายแล้วครับคราวนี้กระบวนการในการที่จะถ่ายวิดีโอนะครับก็ต้องมาดูเรื่องของตัวมือถือก่อนเนาะนะครับมือถือเองก็ต้องมีการตั้งค่าเวลาจะถ่ายเนาะต้องมีความละเอียดในการที่จะถ่ายทอดสูงด้วยมีตัวพวกไมค์ต่างๆด้วยปรับค่าความสว่างความคมชัดต่างๆด้วยนะครับ ถ่ายนะครับ ก็ต้องมีโหมดนะอาจจะต้องมีการปรับมือถือไปอยู่ในโหมดโปรนะครับมีการใช้ตัวอย่างที่ผมบอกเนาะนะครับตัวใหม่นะครับมันจะทำให้เสียงเนี่ยไม่ไม่แตกนะครับเสียงมันก็จะฟังแล้วคมชัดนะครับตั้งค่ามือถือให้เรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นครับในส่วนของตัวคอนเทนต์นะไม่ใช่อยู่ดีๆเราจะนึกที่จะทำคอนเทนต์ขึ้นมานะครับคอนเทนต์แบบสดมันก็น่าสนใจนะครับแต่ว่าถ้าจะให้เป็นมืออาชีพเราต้องมีการวางแผนทำตัวคอนเทนต์ล่วงหน้าด้วยนะครับมีการวางแผนการทำตัว storyboard นะครับ ทิศทางของคลิปวิดีโอว่าจะเป็นแบบไหนยังไงนะครับเช่นอยากจะทำส่วนของอาหารนะครับก็ต้องมีการวางแผนครับว่าจะทำเมนูอะไรนะครับเขียนสคริปต์สั้นๆนะครับสำหรับแต่ละขั้นตอนรวมถึงวัตถุดิบแล้วก็อุปกรณ์ที่ต้องใช้ในเรื่องของการถ่ายทำด้วยนะครับ ห้าครับนั่นก็คือการที่เราต้องมีการจัดแสงนะครับ white balance ต่างๆให้ชัดเจนนะครับอ่าเช่นถ้าถ่ายกลางวันนะครับก็ต้องมีการดูว่าแสงมันได้ไหมถ่ายกลางคืนก็ต้องรู้ว่าแสงมันได้ไหมนะครับอาจจะมีการซื้อนะครับในเรื่องของโคมไฟ แอล อี ดี นะครับในเรื่องของการปรับสมดุลแสงสีต่างๆด้วยนะครับหรือถ้ามีงบหน่อยเนาะก็จะมาดูเรื่องของตัว reflect นะครับการสะท้อนของแสงด้วยนะครับเอาเป็นว่าถ้าถึงจะขยับไปขนาดนะครับเพิ่มในส่วนของตัว ข้อมูลเข้าไปต่อนะครับเคล็ดลับข้อที่หกครับนั่นก็คือเราจะต้องมีการเลือกฉากที่มีความน่าสนใจนะครับดึงดูดสายตานะไม่ใช่ว่าฉากเนี่ยมันทำให้ตัวเนื้อหาหรือคอนเทนต์เนี่ยมัน drop ไปนะครับเช่นนะหากเราต้องการจะทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการออกกำลังกายนะครับการเลือกฉากที่เป็นฟิตเนสนะครับหรือสวนสาธารณะที่มีบรรยากาศดีๆและมีการจัดตกแต่งที่ดูเรียบง่ายและมีความน่าสนใจนะครับใช้พื้นหลังสีเดียว เพื่อให้ผู้ชมเนี่ยโฟกัสที่ตัวเราแล้วก็เนื้อหามากขึ้นนะครับเคล็ดลับข้อที่เจ็ดครับการใช้แอปพลิเคชันในเรื่องของการตัดต่อที่ใช้งานง่ายนะครับแล้วก็มีฟีเจอร์ที่มีความหลากหลายนะครับถ้าใช้มือถือเนี่ยมันก็มีแอปพลิเคชันหลายตัวเนาะนะครับพวกนี้มันมีฟีเจอร์ฟีเจอร์ต่างๆนะครับทดลองเล่นครับไม่ว่าจะเป็น iMovie นะครับ KineMaster นะครับเหล่านี้ครับ สามารถเริ่มต้นได้ง่ายๆโดยใช้มือถือนะครับแล้วก็เคล็ดลับข้อที่แปดครับนั่นก็คือการที่เราต้องพยายามนะสร้างปฏิสัมพันธ์กับผู้ชมด้วยนะครับมีการตอบคอมเมนต์นะครับตอบคำถามต่างๆนะครับรวมถึงอาจจะมีการทำเรื่องของตัวไลฟ์นะครับในการที่พูดคุยนะครับให้ความรู้ตอบคำถามต่างๆสร้างความสัมพันธ์อย่างใกล้ชิดกับผู้ชมของเราด้วยนะครับเคล็ดลับข้อที่เก้าครับ คลิปเวลาเราทำแล้วนะครับจำเป็นต้องมีการโปรโมทนะอาจจะใช้ช่องทางสื่อมีเดียที่เป็น channel โซเชียลต่างๆนะครับ Facebook ไอ จี Twitter นะครับแชร์ข้อมูลเหล่านี้ต่อไปนะครับให้กับเพื่อนๆแชร์ไปทาง Line ก็ได้นะครับมันก็จะทำให้ตัวคลิปวิดีโอของเราเนี่ยเป็นที่รู้จักมากขึ้นนะครับกระจายไปมากขึ้นนะแล้วก็เคล็ดลับข้อที่สี่ครับส่วนสำคัญอย่างหนึ่งนะจะดึงดูดสายตาของผู้ชมนั่นก็คือตัว thumbnail นะครับหรือภาพปกนั่นเองต้องมีความโดดเด่นนะครับดึงดูดสายตานะครับกรณีที่เราสร้าง personal brand นะต้องมีหน้าตาของเราด้วยนะครับอย่างนี้ครับจะทำให้มีความชัดเจนใช้ข้อความสั้นๆนะครับดึงดูดสายตาสวยๆเด่นๆคนจะเริ่มเข้าไปกดคลิกนะครับ เคล็ดลับข้อสิบเอ็ดครับนั่นก็คือความถี่หรือความต่อเนื่องในการที่จะทำงานของเรานะครับเราคงต้อง อยากจะได้เงินล้านเราก็ต้องทุ่มเทในเรื่องของเวลาแล้วก็ทรัพยากรพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นครับต้องมีการกำหนดล่วงหน้านะครับว่าเราจะโพสต์นะครับเมื่อไหร่นะครับสัปดาห์ละกี่ครั้งโพสต์วันไหนบ้างโพสต์เวลาไหนที่เหมาะสมนะครับนี่คือความจำเป็นและความสำคัญนะครับและข้อสุดท้ายครับข้อที่สิบสองนั่นก็คือไม่ว่าเราจะทำงานอะไรก็แล้วแต่ YouTube ก็เช่นกันครับเราจำเป็นต้องมีการดูข้อมูลเพื่อวิเคราะห์ในช่องของเราครับว่าถึงตอนนี้แล้วเนี่ยคลิปที่เราทำเนี่ยคลิปแบบไหนที่คนสนใจแล้วคลิปที่คนสนใจเนี่ยเขาดูนานขนาดไหนใครเป็นคนดูนะครับผู้หญิงผู้ชายช่วงอายุเท่าไหร่ยังไงนะครับเขาดูจากจังหวัดไหนประเทศไหนยังไงเราเนี่ยครับต้องนำมาวิเคราะห์เพื่อที่ดูว่าเฮ้ยถ้าทำคลิปแบบนี้คนชอบเราก็ทำคลิปแบบนั้นนะครับอย่างต่อเนื่องนะครับและนี่ก็คือ สิบสอง เคล็ดลับนะครับในการจะเป็น Youtuber เงินล้านด้วยการใช้มือถือเครื่องเดียวนะครับจากหนังสือเล่มนี้ครับ เป็น Youtuber เงินล้านนะครับด้วยมือถือเครื่องเดียวนะครับของอาจารย์ธวัชชัยสุขุมนะครับก็ลองไปหาซื้อดูได้นะครับมีเคล็ดลับดีๆเพิ่มมากกว่านี้เยอะแยะเลยนะครับลงรายละเอียดนะครับแต่ถ้าท่านสนใจนะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับท่านสามารถไปกดสั่งซื้อได้เช่นกันเดี๋ยวมันก็ซื้อออนไลน์ได้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านในการจะเริ่มต้นทำอาชีพแล้วก็สร้างรายได้ในยุคปัจจุบันนะครับฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับจะนำเกร็ดเคล็ดลับดีๆมาแชร์แบ่งปันในเรื่องของการหารายได้นะครับการทำอาชีพต่างๆในยุคปัจจุบันนะครับวันนี้ลาไปแล้วครับขอให้ทุกท่านมีเงินล้านจากการเป็น Youtuber ครับ